สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้นวัตจัดไปสิเข้าป่า พาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดเข้าไคครับ มื้อนี้เห็ดเข้าไคออกหลายหลายครับ ไปเบิ่งบรรยากาศว่าเห็ดเข้าไคในป่าสิหลายปานใด ติดตามรับชมได้เลยครับ
สองดอก มีแม่กับลูก นี่เห็นบ่ มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ มีหลายอยู่ อันเฒ่าๆ ก็มี
คือสิว่าเฒ่าๆ แต่ว่า
เฒ่าๆ นี่ล่ะ มาแต่ผู้เฒ่า
เห็ดเข้าไคจ้ะนี่
นี่ อันหนึ่ง ดอกตุ่มๆ น้อยๆ นี่อีกอันหนึ่ง ได้สองอัน นี่อันหนึ่ง นี่โดนแล้วนี่ เดี๋ยวสงสัยอีหยังมากิน โอเค นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นั่น นี่ดอกหนึ่ง บังไว้พอดี มีแต่เห็ดเข้าไคเลย นี่ พอดีเลยซ้ำนี่ นั่นเด้ อีหยังนั่น แม่นบ่ โอ้ โอ้ ยุงหลายค่ะ อันนี้มันเฒ่าโพดเนาะ เอาอันนี้แม่นบ่ล่ะ
แม่น เห็ดเข้าไค
หอมๆ อันนี้เอาบ่นี่ คือเฒ่าแล้ว มันเละแล้วบ่เอาดอกเนาะ
ได้อยู่
มันสิไปล้างบ่ออก โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ สีเขียวงามดี แต่ว่ามีหยังมาจ่อมันบุ เหลือแหว่งๆ
เห็ดเข้าไค
เห็ดเข้าไค โอ้ นั่นๆ ไปทางนั้นเบิ่ง คือแม่นอยู่นั่น โอ้ สงสัยบ่มีไผมาเก็บหลาย เน่าแล้วดอกหนึ่ง นั่น ข้างในใหญ่อยู่ แต่ว่าเน่านี่ เอาดอกนี่จั่งงาม แม่นอยู่แม่นบ่
แม่น
โอเค
ดมมันก็
นี่มันสงสัยก็แม่นคือกันเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว แต่ดอกใหญ่คัก สองดอก แต่เสียดายแท้ ก็ช่างมัน โอ้ นี่สองดอกเลย บัดนี้ งามอยู่ อันนี้ เอาออกก่อน นี่อันหนึ่ง สวยพอดีเลย ไม่ได้เอามีดมาตัดขามัน นั่นเห็ดแดง มา อันนี้ได้อยู่ มีแมงมากิน แต่ก็ได้อยู่ มีอีกอันนึงทางนี้ เห็นแล้ว โอ้ มีสอง มีสอง สวยอยู่
เห็ดเข้าไคพี่น้อง โอ้ย มื้อแลงก็ป่นใส่ปลาทู ผู้ใดอยากก็กิน ไปกินมาเด้อ
ปลาเขาจะป่นก็ใส่ไฟ เก็บบักกอกไปนี่ หน่วยนี่ล่ะ
บักกอก บักกอก
บักกอก
มาเด้อพี่น้อง เก็บบักกอก
ใส่ถุงดีกว่า เก็บบักกอกไปใส่ตำบักหุ่ง โอ้ เยอะแยะ
ตอนนี้หาเห็ดผ่านมาฮ่มบักกอกนะครับ กำลังเก็บบักกอกเอาไปใส่ตำบักหุ่ง บักกอกกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันคักเป็นตาหน่าย ผู้ใดได้กินตำบักหุ่งใส่บักกอกนะ รสชาติอร่อยแซ่บครับ พูดแล้วเพิ่นเห็นบักกอก เก็บเอา เก็บเอา บักกอกเริ่มสุกนะครับ จักหน่อยช่วงข้าวกำลังถอก เกี่ยวข้าวกับตำบักหุ่งเดี๋ยว โอ้ย ถืกกันคัก นี่ทางพี้หลายอยู่นี่ ตอม
เอ้ย
อ๋อ นั่นเด้ นั่น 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 ดอกหนึ่ง นี่ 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 นี่
อ๋อ คือไปหลีอยู่ใน
เห็นเห็ดเข้าไคครับ ไปหลีอยู่ใน
ย่านแต่หมู่เห็น อ๋อ
เห็ดเข้าไค
อยู่ตรงใดก็หา
ไปซ่อนอยู่ในขอนไม้ อันนี้ นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ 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 นี่
โอ้
ฮ่มม่วง
นี่ค่ะ ดอกนี้ นี่ดอกนี้ อันนี้อยู่เดิน ดีขึ้นมา
อันนี้ก็อีกดอกหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ด เห็ดกำลังออก เห็ดเข้าไค บ่ทันเห็นเห็ดปวกอยู่งวดนี้ เห็นแต่เห็ดเข้าไค เอา นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็ดเข้าไคอีกแล้ว
โอ้ ดอกอ้วนดีดิ โอเค
ขี้ดินขึ้นหลาย
บ่ได้เอามีดมาตัดขามัน โอ้ย ยุงก็หลาย ตายแล้ว บ่ได้มาหา
ดอกนี่ เฒ่าแล้ว
โอ้ สวยงาม แต่ว่ายับเยิน นี่แม่นบ่
แม่น
นี่ก็แม่นอยู่ เอา อยู่นี่ล่ะ อยู่กับอะไร
มาหาเก็บเห็ดเข้าไคเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นบ่ นั่นดอก นี่ดอกหนึ่ง ยานางก็หลายอยู่นะ
ยานางก็มี
สงสัยมันหอมแฮง มันมีอันแมงมากิน
เห็ดเข้าไคเอาไว้โดนบ่ได้ แมงมากิน นี่ดอกนี่สวยดี นี่ นี่
นี่ ดอกนี่ยังสมบูรณ์
ดอกนั้นก็สวยนู่นอยู่ข้างหน้านะ
เห็นได้จังสิออกงามๆ
เอา คือบ่ขุดเอา
จังบ่หัก ขุด
นั่นดอกหนึ่งบ่งามเลยนะ
ขุดเปลี่ยน มีสองอันเลย อันนึง พอดี พอดี
โอ้ ยุงหลาย <laughs> ไหน
ต้นหมากเป็นเห็ดไข่นี่
เห็ดเข้าไค
นี่
ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเก็บเห็ดอยู่ป่าอยู่สวน ตอนนี้ก็ได้เห็ดเข้าไคหลายพอสมควรแล้ว
อันนั้นเฒ่าแล้ว เอาบ่นี่
เอา
มันคือเละล่ะ
เห็ดเข้าไคครับ
อันนี้ล่ะคือเยินแท้
เห็ดเข้าไคนี่เหมาะสำหรับเอาไป
ป่น
ป่น เฮ็ดน้ำพริกอร่อยอร่อย
กับปลาทู
นี่ นี่ดอกนี้
ดอกนี้ตุ้มๆ อันนี้นี่ดู ส่วนมากถ้ามันเหลืองจะเป็น
มีแมงมากัด
แมงกัดแม่นอยู่ บ่ค่อยเป็นดอก โอ้ อันนี้ใหญ่
ดอกนี้บาน
อันนี้สวยอยู่ บานแล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่ โอเคไหม นี่
เห็ด มีแต่เห็ดเข้าไคเลยเนาะ
นี่พ่อ อันนึง ตุ่มๆ นี่ นี่
โอ้ ยุงพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุงกัด เข้าป่าหายุงหลาย
ยุงเยอะ สองดอก นี่ อันนี้สวย นี่อันหนึ่งนะ ตามมา สวยสวย โอ้ย อันนี้เน่าเหรอ เบิ่ง นี่ เสียดาย เน่า นั่นก็เน่า ผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า
ต้องแรง
อันนี้คือ
บักต้องแรง
บักต้องแรง กินได้ ผลไม้ป่า โอ้ ตาแซ่บคักเนาะ หวาน โอ้ หน่อไม้ หน่อนี้สวยนี่ สับเลย เดี๋ยวมันได้กลับมาเอา นี่หน่อไม้นี่สวย สับเลย หาเห็ดเอาสับหน่อไม้นำละวัน
สอง โอ้ย
สับกันบ่ละนั่น เออ
เป็นแบบยังสิบ่อยู่นำเห็ด
จ้องจ้องมองมอง สายตาหาเบิ่งเห็ด มื้อนี้ส่วนมากก็สิได้มีแต่เห็ดเข้าไค เห็ดปวกบ่ทันเห็น
โอ้ แก่ แก่
นี่ดอกหนึ่ง
คืออยู่ง่ายเถอะล่ะ
โอ้ หนามก็หลาย
หนามไทย
อันนั้นอันดอกนี้เนาะ จะเอายากจะน้อยพออยู่ไหม เอาเสียเด้อพี่น้อง หาเห็ด เพื่อจะได้กินก็ยากพอสมควร โอ้ ได้หลายเติบครับ ไปเฮ็ด เอาไปป่นก็สิแซ่บอยู่นี่
ต้นนี้ยัง
โอ้ เห็ดดอกนี้ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนี่ ดอกใหญ่มาก บ่ฮู้จัก บ่กล้า บ่กล้าเอา หาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งป่าเห็ด ใส่ละ เห็ดหยังตอบ เห็ดดอกไข่ใหญ่ ดอกเบ้อเร่อเลยครับ
อ่ะ นี่เก็บได้บ่ฮะ นี่ หยัง เก็บหยัง
เสียงมด นี่มด มดมันไต่ โอ้โห มดเยอะแยะเลย ดูครับ มด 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 โอ้โห มดมันวิ่ง เสียงดัง นึกว่าเสียงฝนตก ดู ดูครับ มด วิ่งไปไหนไม่รู้ ดูพี่น้องครับ มด มดวิ่ง เป็นรูเลย
นี่เป็นแบบ
โอ้ เห็ดเข้าไคครับ เห็ดเข้าไค เหมาะสำหรับเอาไว้ทำ นี่ไงดอกหนึ่ง นั่น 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 เออ ไหน โอ้โห ดอกนี้ใหญ่
มีเขาแล้ว มุนหรอก
เห็ดเข้าไคครับ ดอกนี้สวย
นั่นเน่า
อันนี้เน่า ท็อป
เอาเลยดอก
โอ้ ตก โอ้ ปาดพี่น้อง เห็ดหลาย เห็ดหลาย เอาบูเข้าไป <laughs> โอ้ ดอกนี้สวย โอเค
เห็ดหยังวะ
เห็ดหยังนะ
เห็ดหลินจือ
บ่แม่นเห็ดเผิ้งบ่
บ่รู้จัก
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง
เผิ้งหยัง
เออ เอาเลย เอาไปให้ตาเบิ่ง เห็ดเผิ้งปะเนี่ย
นี่มันเน่านั่น อันคันว่าเป็นเห็ดเผิ้ง นี่ นั่น นี่รอย นี่ คล้ายกัน เป็นโดมอยู่
เออ คืองามแท้ เห็ดสวยมาก แต่ไม่น่าจะกินได้นะนี่เห็ด เห็ดอะไรตายเบี้ยแน่นอน ดอกมันงามเลย สีสัน ตะปุตะปะ ลักษณะนี้น่าจะเป็นเห็ดตายเบี้ย ไปต่อ
ปาด เห็ดอีหยัง
ใช่ อ๋อ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่จะไปแกงสู่ผัวกินค่ะ
อุ้ย ดอกใหญ่ เห็ดอีหยังล่ะ
อีหยังฮะ คือใหญ่แท้
ดอกใหญ่ครับ
ดำดำพร้อม เออ
บ่กล้ากินหรอกเด้อพี่น้อง ก็บอกว่ามันเห็ดอีหยัง
คืออันเดียวกันนั่นล่ะ
เห็ดถ่านบ่
บ่แม่น แข็งบ่ หรืออ่อน
พ่อแม่พี่น้องก็ได้เห็นบรรยากาศการเก็บเห็ดเข้าไคเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจั่งใดครับ ชีวิตบ้านๆ บ้านเฮาก็ม่วนจั่งซี้แหละครับ ผู้ใดอยากกินเห็ดเข้าไคก็มาเด้อครับ ที่เมืองร้อยเอ็ด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ